คนมีบุญไม่ได้เยอะหรอกครับเนาะ คนมีบุญมากอะ คนบ่ตกเดือดบ่ออก เนียนไม่ใช่นี้ไปเลยมันเป็นยังบุญนะครับ ต่อมากะ คุณนายท่านประสบ คุณนายท่านประสบโอ้แล้วก็ไม่ฮอด สาวข้างบ้านอยู่ที่นี่โอ้ อันนั่นผู้ท่านเลย เฮ็ดบุญ หาผัวไม่ได้เจ้าได้มาห่วมเด้อ คนเก็บแชร์จังไหนบ่มีคนไม่ใช่มันบ่แม่นเลย สบายนั่นบอกว่าอย่าเรียนเขาเยอะจะได้ อ๋อ เอาบอกไปเขาเจ้าของนี้ครับ นี่มันมัน
เจ้าของก็บ่ได้เข้า
นะครับขบวนน้อยนะครับเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวา นะครับเข้าไปยังนะครับ บริเวณพิธีงานนะครับ ที่หนองปลาโหล นะครับหมู่4หมู่10นะครับ ประมาณ400เมตรนะครับประมาณ400เมตร400เมตรเศษๆนะครับ ขบวนเฮานะครับ เครื่องเสียงมันตายจะไหนมันเต้นไม่ได้ เต้นไม่ได้กันย่างเนาะ นะเต้นไม่ได้กันย่างครับพี่น้อง นะครับที่นี่นะครับทางเทศบาลตำบลป่าโลเฮา นะครับเป็นเจ้าภาพนะครับป่าโลเฮา ไปเป็นเจ้าภาพนะครับเพราะว่าจะมีเรื่องจากนะครับ สมเด็จพระสังฆราชนะครับเพิ่นสวรรคตนะครับทางรัฐบาลนะครับเพิ่นก็ให้ไว้ทุกข์นะครับให้ไว้ทุกข์ฮอดที่ 23 พฤศจิกายนนะครับอาจารย์นักการเลยการงานก็ง่ายลงง่ายลง แม่ก็มาแต่แข็งๆเพื่อน ตั้งแต่เขาตั้งใจจะมีแต่มันไม่ไกลมันเห่าเลย 10 บาทเท่านั้นนะครับแค่มันเห็นแล้วว่าธรรมดาเด้อนะครับ ครับกระทงของไทยนะครับนี่ มีครูนางนพมาศนะครับนางนพมาศก็ เยี่ยมลูกเยี่ยม เยี่ยมนาบูดเด้อนางนพมาศเขา นาบูดเลยนะต้องเยี่ยมเอาจนหัวปากมาลุ่ม เยี่ยมมาสวยๆนะครับ ส่วนกระบวนฟ้อนรำนะครับ ลูกหลาน ทางโรงเรียนมัธยมวาริชภูมิลูกหลานบ้านเฮานะครับการสนับสนุนจากคณาจารย์โรงเรียน มัธยมวาริชภูมินะครับ ให้สนับสนุนลูกหลาน ทาง โรงเรียนเฮานะครับมาป้อนมาลำโรงเรียนมัธยมวาริชภูมินะครับ ชื่อเสียงบ่ต้องห่วงนะครับ อยู่ในระดับประเทศนะครับระดับประเทศ นะครับเป็นโรงเรียนหนึ่งที่ มีความสามารถนะครับหลายด้านนะครับหลายด้านสำหรับ 30-40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันธรรมดาได้ครับเป็นย่างข้างหน้านะมันนี่ นะครับเป็นสาวซาสาวนู้คือกัน แต่ตอนนี้ นี่ไปตั้งเงินนั่นแหละ บ่ นางงามหยังเถอะ ไม่กอดนางงามเว้ยแม่นคืออยู่ดอก ได้ที่หนึ่งบ่ ได้ที่สองได้ที่สองใครอยู่ทำได้ที่หนึ่งได้เป็นทางเก้า เอานะครับ ไปสวยดังนั้นนะครับไปสวยดังนั้นนะครับ สวยบ่ถ้าได้เบิดบันไดยังลองแมวยังลองเอ็นยังลองปาน ยังบ่นั่นสวยเบิด เอานะครับ มาเบิ่งครับมาเบิ่งของขี้ไล่ แม่มันพาไว้ของงามขอโทษของงามนะครับคุณนายนายกกับเพื่อนผม
หาชุดมาได้ผู้งามกว่าหมู่น่ะ
ครับแม่นโอ้ยมันหาครับ เป็นไงครับกันแล้วก็เป็นชุดที่รักของฮักของเก่า ทั้งหลังทั้งหลัง ครับ คนสวยที่สุดเอาไว้ในใจ ผู้หญิงทั่วไปก็ธรรมดา บ่แมนธรรมดา ครับก็มุ่งถึงอย่าถึงนะครับ บริเวณการจัดงานนะครับลอยกระทงประจำปี ซึ่งทุกปีก็จัดนะครับแต่ปีนี้อาจจะกระชับขึ้นนิดนึงนะครับเพราะว่าทางเทศบาลเฮา นะครับเป็นเจ้าภาพเองนะครับโดยการร่วมมือจากพี่น้องชุมชนนะครับแต่ละชุมชน นะครับเจ้าหน้าที่ในเทศบาลของเรานะครับ แล้วก็ทางสท สภาเฮานะครับที่คุยกันแล้วว่าต้องจัดแบบนี้ที่นี่เนื่องจาก กำลังจะถึงบริเวณนะครับการจัดงานลอยกระทงนะครับประจำปีพ.ศ. 2556นะครับ ซึ่งปีหนึ่งมีทีเดียวเนาะวันเพ็ญเดือน 12นะครับวันเพ็ญเดือน 12นะครับน้ำก็นองเต็มตลิ่งอาจจะลดลงเล็กน้อยก็ไม่เป็นอย่าง
ค่ะร้านสันติบริการนะคะ
นะครับ
ของประธานนะคะบอกว่าใคร
เห็นกระบวนฟ้อนสวยๆนะครับจากลูกหลานทางโรงเรียนมัธยมวาริชภูมินะครับได้รับการสนับสนุนจากท่านผอ.นะครับท่านอาจารย์จากโรงเรียนมัธยมวาริชภูมินะครับ เราร่วมกันช่วยกันนะครับ ครับก็เข้าถึงนะครับ ผู้ถือป้ายเข้าถึงบริเวณ การจัดงานลอยกระทงนะครับ ลอยส่วนขบวนของเรากำลังจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เข้าไปยังบริเวณนะครับ การจัดงานลอยกระทงนะครับ จัดงานลอยกระทงของเทศบาลตำบลปะโหลเรา วันนี้ขอให้พี่น้องชาวบ้านก่อนและพี่น้อง ชาวเทศบาลตำบลปะโหลทุกท่านมาเรียนกันเรื่องงานลอยกระทงครับ ครับในช่วงนะครับ 18 นาฬิกา
ให้ขบวนฟ้อนพร้อมเครื่องเสียงนะครับ และก็การแสดงภาคค่ำนะครับผม ครับสำหรับในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นหลายๆภาคส่วนนะครับ ท่านกำนัน ท่านของเราในวันนี้แต่ว่ามีความภาคภูมิใจที่จะให้พี่น้องของเราชาวเทศบาลกับขบวนฟ้อนรำของเรานะครับ ก็เรียนเชิญท่านพี่น้อง ชาวเทศบาลตำบลปะโหลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พี่น้องบ้านปะโหลกับรองสอง
จับไหมจับไหม
สองรองบ่จับไม่
ลองสองไหม
ครับก็ต้องขอบคุณครับ วันนี้นะครับท่านนายกคำเขื่องร่มเกตพร้อม